สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกๆคนนะครับ สวัสดี ลุงปลานะอา ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL นี่อยู่ในถนนทหารนะครับผม ถนนทหาร มาทำอะไรที่นี่ มาส่ง ลูกสาวครับเรียนรอดอ ส่งลูกสาวเรียนรอดอเสร็จแล้วก็ออกทำงานหาเงิน เหมือนเดิมเหมือนเคย เลาะครับวันนี้ไม่มีรายการครับผม เมื่อวันก่อนไปกาญจนบุรี เมื่อวานเหมาทั้งวันงานรับปริญญามอไม่โดนสาลายา วันนี้ว่างว่างว่างครับผมว่าง ว่างก็ต้องเลาะครับผม ขาเลาะ สายเลาะขาเลาะ สายลุยสายเลาะ ไม่ต้องกลัวครับเรื่อง ถนนทหารทหารอากาศ เพิ่ม ฝนตกอากาศเช้า ตอนเช้าฝนตก โอ้ยพูดกระสับกับกวม <laughs> เนี่ย ตอนเช้าฝนตกครับผม ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวตกตั้งแต่ตีสี่ หยุดประมาณหกโมงกว่าครับ หกโมงครึ่งฝนหยุด ตกตีสี่ครับผม ที่นี่ที่ดอนเมือง ให้รับชมบรรยากาศครับผม ตอนเช้าๆครับนี่ครับย้อนแสงหน่อยนะครับผม นู่น เห็น ทางรถไฟเห็นโทเวย์แล้วครับผม คือตรงนั้นสนามบินดอนเมืองครับผม อยู่ใกล้ ใกล้สนามบินดอนเมืองครับผม เลาะ เรียนเฉพาะวันพุธนะครับผม ช่วงนี้เขาโรงเรียนเขาปิดเทอม แต่วันพุธเขาต้องมาเรียนรอดอ อันนี้เฉพาะวันพุธถ้าว่าง ก็จะมาส่งครับผมถ้าไม่ว่างก็มาเอง ไม่ว่างคือได้ออกต่างจังหวัด สรุป งานใต้นะครับผมลดลงมาเหลือสามวันแล้วครับผม อ่าเหลือสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าครับผม สามวัน เพราะว่าลูกค้ากังวลเรื่องน้ำครับผม อ่าเรื่องน้ำ ว่า มันจะมาหรือเปล่าจะมาหรือไม่มา กลัวน้ำเข้าบ้านน้ำท่วม <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับผม สามวันก็คืองานครับผมงานก็คือเงินครับผม สามวันดีแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับผมแท็กซี่สายลุยครับผมตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม หรือเช่าเหมาวัน สอบถามได้ครับผม สอบถามจองคิวงานกันได้เลยครับผมรถสะอาดนั่งสบาย สบายมาก รถสะอาดนั่งสบาย เช้าก็จะพันหน่อยๆติด ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ เบอร์นี้เบอร์เดียว รับงานเองบริการเอง รับรองประทับใจผู้ที่มาใช้บริการอย่างแน่นอน โอ้ นี่ครับตรงนี้จะออกตรงฐานทัพนะครับติดหน่อยครับผม เป็นแบบนี้ครับผม ปึ๊ด สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผมเฮงๆปังๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับ